ชีวิต ของคนเรา ฝันไม่เหมือนกัน แต่ระหว่างที่เราไล่ล่าฝัน ฝันที่เป็นจริง พอตื่นขึ้นมามันไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันน่ะ บ่อยไหม มีใครเจอบ้าง ที่เรา คิดปรุงแต่งไป พอฝันเป็นจริงถึงรู้ว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราฝันไว้ คือเมื่อมันมันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะรู้ว่า อ๋อ อีตอนนั้นน่ะ เราฝันไป ตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ผ่านไป ก็ ปัจจุบันเลยไม่อยากฝันอะไรแล้ว เหนื่อย ก็แค่มีสติ แล้วก็พยายามบอกตัวเองว่า พอมันจะไปคิดเรื่องอะไร ที่จะทำให้เกิดกังวล ก็บอกตัวเองว่ามันยังไม่ถึง ตอนนี้เธออยู่ตรงไหนเธอทำอะไรอยู่ ยิ้มทันทีเขาเรียกว่าก็เมื่อมีสติสัมปชัญญะดีมันก็รู้ว่าเราหลงตอนไหน เพราะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันจิตที่มันหลง ตั้งแต่แรกๆมันยังไม่ทุกข์อ่ะ มันยังไม่กังวลน่ะ ก็ถือว่า สติสัมปชัญญะดีปัญญาญาณก็เอาตัวรอดในการเข้าไประงับดับการปรุงแต่ง เห็นการดับอยู่เนืองๆเหตุของการเกิดสั้นลงเพราะเราตื่นแล้วเพียรไม่ฝันเพียงแต่ระหว่างทางเรายังมีกายเนื้ออยู่ ทำอย่างไรจะให้กายนี้มันเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมให้มากที่สุดนั่นคือแม่ก็เลือกที่จะ ทำอย่างที่ลูกเห็น